สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับบริษัทไทยดิจิตอลนะครับ วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับก็เป็นตัวกล้องนะครับ ปกตินะครับตัว มือ มอเตอร์ประตูรีโมทนะครับเวลาเราสั่งเปิดผ่านแอปเราไม่เห็น ว่าสถานะประตูเราเปิดหรือปิดนะครับตอนนี้เราก็ มีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อเอามาดู ภาพขณะที่เรากดเปิดประตูรีโมทนะครับจะได้เห็นว่าประตูเราเปิด สุดหรือยังปิดสุดหรือยังนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาให้ดูหน้าตากล้องนะครับตัวกล้องก็เป็นกล้อง กระบอก outdoor นะครับตัวนี้ก็มา พร้อมเสาอากาศนะครับตัวนี้เป็นเสาอากาศ เพื่อรับสัญญาณรีโมทนะครับ มันจะส่งสัญญาณ ไปที่ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขากล้องมาด้วยนะครับ ก็ตัวกล้องสามารถติด outdoor ได้นะครับกันแดดกันฝนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดู ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็การจูน ให้เข้ากับ มอเตอร์ประตูรีโมทได้นะครับ ครับขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับลูกค้าอันนี้มาที่ Play Store นะครับอันนี้เป็น Android นะครับ ก็มาที่ค้นหานะครับลูกค้าก็ค้นหาแอปชื่อว่า OWN แล้วก็ ไม่ต้องวรรคนะครับ DOOR ไปเลยนะครับ Search ปั๊บนี่นะครับเจอแล้วครับตัวนี้เลยครับติดตั้ง โอเค ตัวนี้ก็อนุญาตไปเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับให้ลูกค้ากด Register นะครับ แล้วก็ใส่ เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า เดี๋ยวมันจะส่งเมสเสจมานะครับ อ๋อ password ต้อง มี8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8กด get code ขึ้นมานะครับ นี่ครับ success แล้วนะครับโอเค นี่ครับส่งข้อความมาแล้วนะครับ143805แล้วก็ใส่เลยครับ143805แล้วก็กด Regis นะครับ โอเคครับ ใส่เบอร์โทรนะครับ 091 859 password ที่ลูกค้าตั้งนะครับห้ามลืมนะครับ กด login เข้าไปนะครับ กดบวก ครับแล้วก็อนุญาตครับ GPS Open โอเคนะครับ GPS Wi-Fi มือถือตรงนี้ต้องเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปกลับมานะครับตอนนี้นะครับลูกค้า ก็ต้องมากดเซตครับ ข้างหลังกล้องนะครับ จะมีปุ่มเซตนะครับให้ลูกค้ากดค้าง จนไฟ แดงกระพริบ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มีไฟแดงกระพริบนะครับ ครับถึงหน้านี้ลูกค้ากดบวกนะครับ แล้วก็กด Start ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าต้องมาเลือก Wi-Fi เป็นตรงนี้เป็น 5G นะครับใช้ไม่ได้นะครับลูกค้าต้องไปที่ Setting Wi-Fi ของลูกค้าก่อนนะครับ ต้องไปเปลี่ยนให้มันเป็น 2.4 นะครับ ลูกค้าต้องมากด เซตที่ตูดกล้องนะครับ กดคำว่าเซตนี่นะครับ กดค้างให้มันกระพริบเร็วๆอย่างนี้นะครับแล้วปล่อยครับลงมาอีกทีนะครับถ้าไม่ขึ้นนะครับนี่มาแล้วครับ นี่นะครับ Wi-Fi ต้องเป็น 2.4 GHz เท่านั้นนะครับ PWD นี่คือ Password Wi-Fi นะครับ ของบ้านลูกค้าตั้งไว้อะไรต้องใส่อันนั้นนะครับ ของเราตั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ สตาร์ทเลยครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้มาเลือก Smart Door นี่นะครับ นี่นะคะเทคนิคนะครับตรงนี้ต้องลูกค้าต้องเลือกให้ถูกนะครับกดเลยครับ เชื่อมต่อเลยนะครับ ขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี้ใช้ได้แล้วก็ back ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกดโอเคครับ นี่ครับสถานะออนไลน์ Connecting เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ขึ้น Connect แล้วนะครับลูกค้ากดเข้ามานะครับ ตัวนี้เราจะมา add ตัวรีโมท กับกล้องนะครับให้มันเป็นสัญญาณ เดียวกันนะครับเรา ก็คือจะให้กล้องมันรู้จักกับตัวมอเตอร์เนี่ยต้องใช้รีโมทของ ตัวมอเตอร์นะครับมาเป็นตัวช่วยจูนนะครับ เทคนิคก็คือลูกค้ากด Copy นะครับที่ตัวเครื่องนะครับ ค้างไว้จนไฟติดแดงเนี่ยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็กดขึ้น1ครั้งนะครับ แล้วก็กดรีโมทนะครับ ในคู่มือจะมีบอกนะครับตาม step นะครับกดขึ้น1ครั้งนะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ หยุดนะครับแล้วก็กดลงนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ แต่ปุ่มล็อกเราใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็มาลองสาธิตกด ที่ตัวผ่านมือถือกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากด เปิดนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับเฟืองหมุนแล้วนะครับ กล้องก็มีดีเลย์ประมาณ3วินะครับ กดปิดนะครับ ทีนี้จะมาให้ดูขั้นตอนในการ แอดให้เครื่องอื่นนะครับ ลูกค้าก็มาที่ แล้วก็เพิ่ม แอดเข้าไปนะครับ อันนี้เราจะสาธิตเพิ่มอีกเบอร์เข้าไปนะครับ แต่อีกเบอร์นี้ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ สมัคร เบอร์โทรจนได้ message ที่แจ้งมานะครับ นี้ เราสมัครไปแล้วนะครับเราข้ามขั้นตอนนั้นนะครับ ก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ back ออกมานะครับ
เลือก My Device
แล้วก็เลือก My Device นะครับ แล้วก็เลือก Set แล้วก็มาติ๊กถูกที่เบอร์โทรที่เราแชร์นะครับ นี่เราก็มาลองที่อีกเครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับ นะครับสถานะออนไลน์แล้วนะครับ นี่เป็นอีกเครื่องที่เราแชร์มานะครับ นี่ครับ ต้องการที่จะเข้าถึงไมโครโฟน นี่ครับ อันนี้สังเกตนะครับอันนี้เครื่องนี้ไวนะครับลูกค้าก็จะเห็นภาพ delay ไม่ delay เยอะนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone นะครับก็ทำงานลื่นไหลดี นี่ครับ เพียงเท่านี้นะครับลูกค้าก็แชร์ให้ท่านอื่นได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ